นะครับได้ไม่ได้เอาใหม่นายกมาเสียงดังอปร อปร ใหญ่โตมโหฬารนะครับแล้วก็สบายอากาศดีนะครับ อากาศดีมาก ลุก ลุกพนมมือ บอกกันที่
เทศบาลตำบลเกล็ดแก้ว ผมจ่าเอกพระนิพิรมหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล ในนามคณะผู้ดำเนินงานโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนขอกล่าวขอบคุณท่านนายกโดยวัตถุประสงค์ในการฝึกอบรมเพื่อ 1. อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันที่ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน 3. เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมกับทางราชการปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน 4. เพื่อให้การ เกิดเครือข่ายที่เข้มแข็งในการป้องมีประชาชนในเข้าร่วมการรับการฝึกอบรมจำนวนสิ้น 55 นาย โดยได้รับการรับบรรเทาสาธารณภัยสพอ.สัตหีบเทศบาลเมืองอ่างศิลาเทศบาลตำบลนาจอมเทียน
เรียนท่านรองนายกเทศมนตรี เลขานุการ นายกเทศมนตรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านและคณะวิทยากรอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลตำบลเกล็ดแก้วรู้สึกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนในวันนี้ โดยเทศบาลตำบลต่างๆซึ่งการปฏิบัติงานจะเป็นไป อย่างมีประสิทธิภาพอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนให้น้อยที่สุดเทศบาลตำบลเกล็ดแก้วจึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรมให้ องค์กรปกครองท้องถิ่นทุกแห่งต้องมีอาสาสมัคร ของประชากรในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ ทำเพื่ออะไรเรามาเพื่ออะไรเพื่อไปดูงานเพื่อไปดูงานเพื่อไปดูงาน นะครับอยากให้ทำเหมือนปฏิญาณที่ผมนั่งแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ใส่ชื่อกันแล้วกลับไปอยู่ตามกองอย่าให้เจอนะเจ้าที่นะครับ เพราะนั้นเห็นแล้วหิ้วกระเป๋าไปเห็นแล้วรับผ่านตา นะครับงบประมาณแผ่นดินนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่ได้นะครับถ้าเป็นจริงนะครับมันมีนะครับวันนี้ถ้าได้นั่งฟังหลายๆอย่างหลายๆด้านนะครับผมมานั่งอ่านดูนั้นอยากให้การทำอะไรแล้วให้มันเกิดประสิทธิผลประสิทธิภาพในทุกด้านอย่างเงี้ยนะคือให้จดจำนะครับนะบางทีหลาย ๆ คนนะอยู่ที่นี่ครับ ท่าน55 ท่านนะครับที่มาก็ เรียนกันนะครับก็ไม่ได้อะไรมากนะครับก็ติดก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับผมไม่รู้นะครับสุดท้ายก็พี่บอยเป็นคนควบคุมศูนย์นะครับ ได้เวลาสมควรแล้วครับผมขอเปิดโครงการอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนของเทศบาลตำบลเกล็ดแก้วณบัดนี้
ขออนุญาตครับ1 2 3ครับ3ครับกดไลค์หน่อยครับ1 2 3ครับ อีกเฮหน่อยครับ
ให้นะครับ ก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายทอดความรู้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ผมก็เพิ่งกลับมาเป็นคนเดียว เป็นตัวแทนของ ชลบุรีสัตหีบ ช่วงที่กักตัวเขาก็มีให้เรียนนะครับผมจะเอาวิชาที่เรียนมาเนี่ย นะ
ได้ทำความคุ้นเคยกันได้เคยชินกันครับ ก็ขอขอบคุณนะ
อ้าวรู้จักแล้วนะขอเสียงตบมือให้ท่านนายกและทีมบริหารหน่อยครับนะฮะที่ท่านอย่าเอาเข้ามาในนี้ในนี้คือเพื่อนกันนะครับผมขอสองอย่างได้ไม่ได้
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับรับทานไปเลยครับ วางเลยครับขอบคุณมาก
เอาไว้วันนี้ ทุกคนเลยนะ
25หมดทุกคนนะครับ
จำไว้นะ แล้วถ้าทำผิดอ่ะถ้าถามแล้วทำผิดกูทำไม
เอาเถอะทำผิดถ้ามึงบอกผิด20 บาท
ไม่เอา
น้อย
ขอเป็นมาตรา20ดีกว่าครับ
อะไรมาซักผ้าล้างจานอะไรเงี้ย แล้วกลางคืนอ่ะ นอนคนเดียวหรือนอนใคร
คนเดียวค่ะ
อ้าวไม่มีแฟนเหรอ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อสายชนสงวนชมนะคะ
ไม่ว่าจะหันไปไหนก็ ถ้าเดิมเหมือนเดิม อันนี้ก็หน้านี้อย่างนี้เหมือนกันหันมานี้ก็หน้า ต่อไป ห้ามรถด้านหลังปฏิบัติ ทำไงครับ มือซ้ายนะครับ อีกรอบนะครับขออีกรอบนะครับ ห้ามรถด้านหน้าปฏิบัติ ลดแขนลง45 องศาครับโบกหลังมาหน้า ขอต่อมือยาวไปสั้นสองครั้งติดกันปล่อยบ้างครับปล่อยรถด้านขวาปฏิบัติ หงายฝ่ามือขึ้นครับ โบกผ่านท้ายทอย เล่นข้อนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ อีกรอบนะครับ ตั้งฝ่ามือขึ้นเหมือนเดิมหันไปมองรถก่อนนะครับ ตั้งฝ่ามือขึ้นซ้ายเลย ถุงมือขาวนี่เห็นชัดเจนรถหยุดเลยนะครับ เมื่อหยุดแล้วก็ทำท่าอื่นประกอบนะครับ สำหรับ พอเราประกอบด้วยความเคยชินนี้มันจะไปอัตโนมัติเลยอย่างผมบอกนักเรียนเนี่ย จังหวัดเพราะว่าโทรโรงพักแล้วมันไม่ติดบางที นะครับ แล้วจังหวัดเขาจะวิทยุมาโรงพักภายใน1 นาที
ไปรถด้านหน้าทำ หน้าหลังอย่างนี้นี่หน้าแล้วก็หลังไปอย่างนี้หลังไปอย่างนี้ ถูกป่ะ ไว้ถูกไว้เอาอีกคนละ5ก่อน3 คน